สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้คุณพ่ออยากทานยำหมูยอนะคะ เครื่องมีครบแล้วหมดแล้วจ้ามีหมูยอนะคะเพื่อนๆจ๋าหมูยอ ผักก็จะมีข้าวโพดหอมแขกค่ะเพื่อนๆแครอท ผักชีใบเลื่อยค่ะ นะคะ อันนี้เห็ดขาวค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็ดขาว น้ำปลาร้า น้ำมะนาวพริก น้ำตาลเคี่ยว ขนมจีนนะคะ อันนี้คือเราตวงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเราจะใส่ทุกอย่างคือให้หมดเลยในภาชนะนี้แซ่บๆจ้า มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนๆขนมจีน มาม่า คุณพ่อตวงเรียบร้อยแล้วคุณพ่อกลัวแม่ใส่พริกเยอะ อ่ามี เอาเลยนะคะ พริกค่ะเพื่อนๆพริกก่อนมะนาวก่อนไม่ผิดแล้วแต่เพื่อนๆเลยพริก น้ำตาลเคี่ยว หมดเลยเนาะ คุณพ่อตวงมาแล้ว แต่ละบ้านตวงไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ปริมาณของที่เราทำทำมากใส่มากทำน้อยใส่น้อยเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าไม่แซ่บก็ปรุงเพิ่มได้ น้ำตาลเคี่ยวพริก น้ำตาลเคี่ยวพริกนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าเพื่อนๆ น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลเคี่ยวไปแล้วนะคะ ใส่พริกใส่น้ำปลาร้าเพื่อนๆจ๋า น้ำมะนาวจ้ะ นะคะ ก็คนให้เข้ากันเลย คนพอดีพอดีไม่ต้องไปคนแรงมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าแซ่บ เดี๋ยวกระเด็น อ่าเข้ากันแล้วทีนี้เราก็จะใส่วัตถุดิบแล้วนะคะ ผักเราใส่ที่หลังนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราใส่เนื้อสัตว์ก่อนนะคะ ก็เลยเราจะใส่หมูยอก่อน ค่อยๆใส่เดี๋ยวกระเด็นหมูยอค่ะ ผักจะหล่นไปนิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มันก็ต้องมีหล่นบ้างใส่หมูยอ ผักที่แม่ชอบใส่ที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำ เพราะเวลาเราคนเราจะให้น้ำเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูยอก่อนเพื่อนๆจ๋าจะได้แซ่บๆอร่อยๆหมูยอคุณพ่อซื้อที่โลตัสเพื่อนๆยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยพริกไทยดำแป้งน้อยแป้งหนาแป้งมากตามใจชอบเพื่อนๆจ๋านี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำไม่ทั่วนะคะ ใส่เสร็จปุ๊บ ตามด้วยนะคะข้าวโพดหอมแขกนะคะเพื่อนๆจ๋าข้าวโพดหอมแขกนะคะ แครอทผักชีใบเลื่อยค่ะ
อืม
ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เห็ดขาวเพื่อนๆที่เรามาแช่น้ำไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในชามนี้เลยเพื่อนๆจ๋า นะคะ แล้วเราก็มาคลุกกันเพื่อนๆคลุกให้น้ำยำที่เราใส่ลงไปน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาร้าน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็หมูยอผัก แครอท ข้าวโพดนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ หอมแขก ให้ทุกอย่างเนี่ยชุ่มฉ่ำแล้วก็ เข้าถึงเนื้อเพื่อนๆ นี่เอาให้ฉ่ำเพื่อนๆไม่ฉ่ำเดี๋ยวไม่อร่อย
อื
ขอชิมหน่อยนะ
ม
อยากชิมน้ำลายจะไหล เพื่อนๆแม่ขอชิมนิดนึง คุณพ่อเขาตวงไว้แล้ว
อ่าใส่จานเลย
จัดใส่จานจ้ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ตัก ไอเห็ดขาวนี่อร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเวลาโดนน้ำจะฉ่ำๆกรุบๆกรอบๆอร่อย เด้งๆ โอ้โหเหมือนซื้อที่ร้านเลยอะ ซื้อที่ร้านเราไม่ได้แบบนี้นะเพื่อนๆจานเนี้ย จานเนี้ยสองร้อยไหวหรือเปล่า เยอะ
อืมถือจานโชว์หน่อย อ่าถือจานโชว์หน่อยโอ้โห
พร้อมเสิร์ฟค่ะยำหมูยอน้ำปลาร้าจ้า สูตรแม่แหม่มเองค่ะเพื่อนๆจ๋า